สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม NP Gamer CNX นะฮะ วันนี้ผม ก็จะมาแบบ พูดแป๊บหนึ่ง มาพูดเกี่ยวกับ ไม่รู้เราจะมาทำอะไรดีไม่รู้คิดว่าน่าจะ แป๊บหนึ่งแชร์เน็ต โอเค YouTube เท่าที่นะ ฮะ ที่แกะ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็นี่ เนี่ยดันมันขึ้นมาแล้วก็ นี่ เห็นไหม ใช้อุปกรณ์ข้างตัว ในที่สุดก็ได้มาพบกันอีกครั้งนะ ผมขอประกาศว่า เช็ดยัง <laughs> ไม่ใช่ ผมขอประกาศว่าผมจะลงคลิป บาง โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงความเจริญของประเทศไทย ของจังหวัดอะไรดี เดี๋ยวผมขอเลือกก่อน เอา อยุธยาก็แล้วกัน พระนครศรีอยุธยา พระนครศรีอยุธยา อยู่ข้างปทุมธานีใช่ดิอยู่เหนือปทุมธานี เขตก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหมโอเค เห็น โอเค ก็ อยุธยาก็จะมีทางต่างระดับที่ เด่นชัดก็คือทาง ต่างระดับบางปะอินนะ แล้วก็อะไรนะ อันเนี้ย ด่านบางปะอินเก่านะ ก็ ด่าน บางปะหัน เก่า ในทางหลวงแผ่นดินหมายเลข32นะ ก็ อยุธยามีความเจริญแค่ไหนเดี๋ยวผมขอเปิด เป็นดาวเทียมนะ โอ้ย ก็เจริญบางส่วนนะ เป็นบาง พื้นที่นะเท่าที่ นี่ ก็เจริญเป็นบางพื้นที่ แบบส่วนที่ผ่านทางหลวงหมายเลข32จะเจริญที่สุดนะสำหรับคลิปนี้ผม NPGM ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปสั้นๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย